ครับ นี่ผมก็สิมาร้องเพลงเพียอินอภินันท์ เขาเหงาแต่อ้ายเจ็บครับ มาลองฟังกันเบิ่งครับ ทุกครั้งที่เขาติดต่อ เราแอบทะเลาะกันทางสายตา คนที่บอกกับเธอว่าเหงา ทุกครั้งที่ติดต่อมา เธอก็เป็นธุระ เทคแคร์เขาอย่างใส่ใจ อ้ายทักว่าเกินไปบ่ ก็ถูกหน้างอของเธอค้อนใส่ บอกว่าบ่เห็นเป็นหยัง เขาแค่เพื่อนอย่าคิดหลาย ส่งความเหงาผ่านเฟซผ่านไลน์ น้ำตาอ้ายตกในยาวยาว คนชื่อเหงา เขาคือใครบอกอ้ายได้บ่ ห่วงแท้น้อ แคร์แท้น้อ จ้อกันยืดยาว เจ้าก้มหน้าจิ้มจอคุยไลน์ อ้ายเจ็บหลายนั่งก้มหน้าเศร้า เป็นห่วงย้านแต่เขาเหงา แต่คือบ่ย้านอ้ายเจ็บ คนชื่อเหงา เขาคือใคร ห่วงแท้น้อ แคร์แท้น้อ เอย เป็นห่วงย้านแต่เขาเหงา แต่คือบ่ย้านอ้ายตาย คือบ่ย้านอ้ายเจ็บ ขอบคุณครับ